อยู่กับเกมไอเดนนะก็พบกับผมเองตะวันเกนะครับตอนติดเกวันนี้ผมก็จะมาล่าพวก hunter โง่ๆกันแต่ตอนนี้กู lag ครับน้อง ก็เดี๋ยวนะแป๊บนึง lag ไอสัตว์ ก็ไปอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่เพลงประกอบแล้วกันถ้ายังไม่ขี้เกียจนะครับ เดี๋ยวผมเงียบหูฟังไว้ให้เงียบเอ้ยยังไง มันมีไอเด็กแว้นนะครับมาแอบปั่นหูกูเหรอไอเด็กเวนมานี่เลยค่ะอีดอกไม่ใช่ คนละเจ้า ขายก๋วยเตี๋ยวมึงอะตัวที่อะไร ลูกเอาเขาไม่เอาอะไรอะ สงสัยเครื่องจะค้างนะคนนี้นะไปขึ้นรถไฟเหาะกันครับน้อง โอ้เครื่องค้างอ๋อน่าจะโทรศัพท์ค้างมั้งแล้วก็เพิ่งมาเห็นนะ แต่ก็โทษทีละกันนะนั่งให้สบายก่อนนะเดี๋ยวเพื่อนมึงจะมาช่วยนะคะอีกอกเอ้ย นั่นไงกูเจอตัวหนึ่งละอีดอกนั่นโดนแน่มาครับเดี๋ยวผมตีหนงแตกแน่มึงหนงแตกแน่ค่ะอีดอกมานี่ค่ะ ไอสัตว์กูคือราชาพ่อป้ามึงกลัวกูบ้างนะไอสัตว์ hunter เลยนะเว้ย มาครับมาครับไอจะเก ฮ่าอีนางรับแลอีนางรับแลอีนาง โอ้ยว้าวชิบหายแล้วกูโอ้ยแม่งเล่นท่าเยอะด้วยไง ไม่มีใครช่วยนักสำรวจทีอีเอามันโดนเหรอใช่เหรอ โอ้ เพียงเรียบร้อยอีดอกนี่โดน มึงไม่ต้องปั่นนะคะอีดอกโดนซะนะเรียบร้อยครับผมจะพาไปอัดตูดบนเกาะสมุยไม่ใช่ ไปนั่งเครื่องสบายๆก่อนนะล็อกเก็ตแช็กโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 เด้งเด้งเด้งว่ะฉัดเด้งหน้ามึงเหรอ เอามันมีคนช่วยมันมีช่วยกันมีคนช่วยกัน เปิดกระจกหน่อยดีกว่าปะ ถ่ายรูปหน่อย เดี๋ยวเพื่อนมันก็คงมาช่วยแหละ มาครับผมมาผมได้ทำการถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับผมนะ มาครับเดี๋ยวผมหาไอ้พวกกะหรี่นี่ก็ไม่ใช่ไอ้พวกนี้ก่อน ไป มาครับอ้าย ไหนวะ อ๋อนี่ไง
แอปปู
กูเจอแล้วครับทุกคน แตกนะอีดอก ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วย ถ่าย เรียบร้อยครับอีดอกนี่ได้นั่งล็อกเก็ตแช็ก อีนางนี่ก็โดนอีกตัวหนึ่งนะ แต่กูหาล็อกเก็ตแช็กให้มันนั่งก่อนนะท่านผู้ชม อ้าวใช้ไม่ได้ลืมโทษ โอเคนักสำรวจตายละ รู้สึกว่าเขาบอกนั่นไง เรียบร้อยครับไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น ช่วยตัวเองแล้วยัง อีนางนี่นะแม่งนะ เรื่องของมึงแล้วกันนะเดี๋ยวกลัวเพื่อนมึงห้อยไปก่อน โอ้ย อีเหี้ยม แม่งแย่ว่ะ โอ้ย กูก็ยิ่งหลงๆลืมๆอยู่แก่แล้วไง โอ้ยไอพวกเด็กเวรนี่แม่งเล่นกับคนแก่มันเล่นกับคนแก่คนเฒ่ากูรับไม่ได้นั่นไง กำลังไปปั่นไฟหรือว่าไปช่วยกันนั่นแหละแต่ตอนนี้พวกแม่งจะตายกันหมดแล้วผมก็อาจจะชิวๆอยู่หรือเปล่าไม่รู้เหมือน แม่งได้ปืนมาไง มามึงก็ช่วยกัน นอนดูนะไอ้เหี้ยนี่น่าจะบินแล้วนะ โอเคแตกสอง สยองขวัญนะครับแตกสองสยองขวัญละ มันไปไหนกันวะ อ๋อนั่นไงอีปืน โฮ้ย อีนางนั่นในสัตว์แม่งหนีกู เอ้ยหายละ มึนๆอยู่ด้วยโอ้เล่นโจเซฟแม่งแย่ว่ะ ไม่เจอครับ อ๋อ นั่นไง
เฮ้ยวังสปาต้า
ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับไปดิไอ้เหี้ยกูถ่ายคลิปอยู่ไอ้สัตว์ ก็เมื่อกี้มันมีเด็กปัญญาอ่อนมาเข้าในคลิปผมนะช่างมัน ไหนวะ เฮ้ยแล้วมันไปไหนอันนี้ไงใช่ไหม กูงงแล้วเนี่ย เฮ้ยไปไหนวะ แล้วตอน3เครื่องรหัสที่เหลือชิบหายแล้ว มันน่าจะไปเครื่องนี้ป่ะ เห็นไฟช็อตนะ เครื่องนู้นแน่เลย ไอ้สัตว์ชะนีมาไหนเนี่ย ทำไมผมจับไม่เจอใครเลยวะ สอง แล้วไม่เจอใครเลยว่ะ ผมไม่เจออ่ะ มากูใช้เครื่องก่อนแล้วกัน เผื่อจะเจอ แชะ นั่นไงไอชาติชะนี ผมเจอมาแล้ว น่ะ2ตัวเลยเหรอ อีเหี้ยนี่โดนเนี่ยได้โดนนะได้โดนอยู่ เออโดนตัว มึงจะทิ้งเพื่อนเหรอไม่ได้นะ โอ้ย ปล่อยให้ไหลตายแหละ เรียบร้อย แตกสอง เหนื่อย แตกสองสยองขวัญ มานั่งล็อกเก็ตแชร์สวยๆกูได้ปิดคลิปไอ้ควาย แตกสองสยองขวัญนะจ๊ะ โอ้ยลุกขึ้นเองเลยเหรอ ไม่ชอบเล่นขอบไม้เลย เออ แม่ง ไอเชี่ยนี่แซ่บที่สุดละ บายนะอีดอกเอ้ย ไปเลยมึงอ่ะ เรียบร้อยครับก็วันนี้ก็บายครับผม